สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมนเนเจอร์
สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ News1 ทาง YouTube News1 ทางเพจ Facebook News1 นะคะ ติดตามชมรายการนี้ได้เป็นประจำจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็หากว่าใครติดตามรับชมในช่วงของการออกอากาศไปพร้อมกันกับทางสถานีโทรทัศน์ไม่ทันชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง YouTube หรือว่าทางด้านของ Facebook ก็ได้ search เพียงแค่ปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพเท่านั้นก็ชมได้ทุกตอนที่ได้เคยออกอากาศก่อนหน้านี้ หรือถ้าหากว่าใครบอกว่าโอ้ไม่ต้อง search หายากเข้าไปใน YouTube ก็ได้นะคะพอไปใน YouTube ของ News1 ปุ๊บมันจะใส่ไว้เป็น section เฉพาะของปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ แล้วก็ไปเลือกดูสไลด์ดูเลยค่ะว่าตอนไหนนะคะที่เราอยากจะชมรายการย้อนหลังชมแล้วแชร์ได้เลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ นี่มานั่งนึงๆนะคะอาจารย์ ถ้าอาจารย์นะคะ ไม่ศึกษาและไม่ทำขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าใครที่จะทำและมรดกเนี้ย มันจะค่อยๆจางหายไปหรือเปล่านะคะอาจารย์
ใช่ ที่จริงมันก็จางหายไปนานแล้วเพราะคนทำตำรับยาเนี่ยมันเราไม่ค่อยได้ยินเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ยินแต่เรื่องยาหอม
แล้วก็
ยาอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเป็นสมุนไพรก็จะเป็นสมุนไพรเดี่ยวกันซะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นตำรับนี่คือต้องหาสมุนไพรมาเยอะมาก
เดี่ยวเกือบหมดนะครับ ครับทีนี้เมื่อเรามาคุยเรื่องสมุนไพรกับเรื่องยาลมเนี่ย
ค่ะ
อย่างที่เรียนให้ทราบตอนต้นว่า มันแก้ลมกองหยาบนะทางเดินอาหารแต่กระทบ
ค่ะ
ลมกองละเอียดสิ่งที่เคลื่อนไหวในระบบประสาท หลอดเลือดด้วยสัมผัสทั้งหลายจะดีขึ้นเพียงแค่ระบายพิษออกขับลมออกและมันระบายพิษเสมหะด้วยในเวลาเดียวกันบำรุงธาตุบำรุงการย่อยอาหารเราด้วย3อย่างแล้วมันสัมพันธ์
ค่ะ
ได้ขนาดไหนจนถึงขั้นเป็นยาอายุวัฒนะได้ เราก็มาวิเคราะห์ก่อน อย่างที่ท่านผู้ชมก็คงจะรู้เรื่องสิ่งที่ผมพูดถึงตำรับยานี้นะครับว่าเขาเขียนเอาไว้ว่า ให้เอามหาหิง1 บาทว่านน้ำ1 สลึง 7มูลเพลิงเกลือสินเทาพริกไทยการบูนแห้วหมูโกดพุงปลา1ทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
ผมได้ถอดรหัสออกมานะคุณกร เป็นน้ำหนักยา
อืม
คือ เราพบว่า น้ำหนักยา 100% เนี่ย เป็นใบสะเดา 23.634% เยอะที่สุดใบสะเดาอย่างเดียวนะ
นั่นแหละถึงว่าไม่แปลกที่ขม
ขมเนี่ยมันจะมาจากใบสะเดาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กลุ่มรองลงมาเนี่ยมี3ตัวผลกระดอม
อืม
พริกไทยดีปลีอย่างละ 8.863 กรัม
ค่ะ
นะครับ 8.863% ขออภัย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะพบยาขับลมและระบายออก อยู่ระดับ 5 หรือ 6% นะครับ 5.913% คือยาดำมหาหิง รากตองแตก 3 ตัวนะครับ จากนั้นเนี่ยระดับนี้เราก็จะมีอีก1ตัว ซึ่งปรากฏว่าในขณะที่ยาร้อน แต่ปรากฏว่ามีดับพิษร้อนเพื่อถ่วงดุลความร้อนเกินไปอีก1ตัว ก็คือหัสดำเทศ ฝาดเย็นอีก 5.93% หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณสัก 3% ประมาณ 2.9% 2.95% เนี่ยถือว่าเกือบ 3% นะครับ อีกหลายตัว เช่น เจตมูลเพลิงลดร้อน เกลือสินเธาว์ลดเค็ม การบูน นะครับบอระเพ็ด ลูกกระวาน กระเทียม ขมิ้นอ้อย
ค่ะ
เนี่ยประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะพบว่าเศษเล็กๆนะครับที่เติมมาอีกเนี่ย ก็ออกไปทางเผ็ดร้อน ขมเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันนะครับ กานพลู 1.48% ในกลุ่มนี้หนึ่งประมาณ 1.48% กานพลูแห้วหมู รากชาพลู และปิดท้ายเล็กๆ1 0.35% ยังอุตส่าห์ใส่มาเลย
ค่ะ
0.35%
อืม
ใส่ยากนะ
ค่ะ
แต่เขาก็ใส่เพื่อเป็นยา เสริมในตอนท้ายเนี่ย ก็จะมีเช่น ว่านน้ำโกฐพุงปลา โกฐสอ ซึ่งพวกโกฐเนี่ยจะลดปัญหาเรื่องหอบหืดด้วย
อืมๆ
แต่มันมีน้อยมาก
ค่ะ
ปรับท้ายนิดหนึ่ง เดี๋ยวนี้วิเคราะห์เขาวิเคราะห์สองส่วนนะ ในตอนสุดท้ายจะขออนุญาตพูดเรื่องเฉพาะ ในสรรพคุณเภสัชในตำราเภสัชกรรมไทยก่อน เภสัชกรรมเมืองนอกเนี่ยมีบ้าง แต่ในบางตัวไม่ทุกตัว เช่นสารสำคัญในใบสะเดาเนี่ยต้านมะเร็ง
อืม
แต่ผมไม่พูดเรื่องมะเร็งเลยสังเกตไหมเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากให้คนไปตั้งความหวัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาก สำหรับการรักษาในมนุษย์ แต่เรารู้ว่ามันมีสารสำคัญอยู่ ใบสะเดาเนี่ยน้ำหนัก 23.634% สรรพคุณในตำราเภสัชซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะเพราะเป็นยาหลัก ถึง 23% 1ในเกือบ1ใน4ที่เหลือมาโอ้โห21 ตัวของเขาชิงไปแล้ว 23% ใบสะเดาเนี่ยแก้พิษในโลหิตพิษในเลือด ซึ่งแน่นอนเวลาผู้ป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับโลหิต เบาหวานการอักเสบหลอดเลือด แม้กระทั่งเซลล์แปลกปลอมในเลือดที่เป็นพิษจุลชีพในเลือด แก้พิษในโลหิต รักษาโรคผิวหนัง เห็นไหม ช่วยย่อยอาหาร บำรุงน้ำดี ลดอาการปวดข้อ บำรุงข้อต่อตัวเดียวนะ
ค่ะโอ้โฮ
23.634%
สรรพคุณก็เยอะแล้วค่ะ
แค่ตัวเดียวนะ
<chuckles> ค่ะ
ใบสะเดา แต่มันมีผลเสียด้วยไงเพราะมันขม
อืม
มันก็ต้องเกิดลมตามมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลำดับที่2เมื่อกี้เอาแรกขมนะผลจากใบสะเดา อีก3ตัวที่ถือว่าเยอะเหมือนกันคือประมาณ6สลึงนะ
อืม
8.63%
ค่ะ
ก็ถือว่าพอสมควรนะ3ตัว ผลกระดอม 8.863% ลดขมครับ ตามตำรับบอกว่าแก้ไข้เจริญอาหารแต่มันไม่แก้ไข้แล้วเพราะมียาฤทธิ์ร้อนถ่วง นะ
อ๋อ
แก้ไข้เจริญอาหาร
ค่ะ
บำรุงน้ำดี
อืม
ดับพิษโลหิตเห็นไหม
ค่ะ
สองขมแรกเนี่ย แก้พิษในโลหิต ใบสะเดาช่วยย่อยอาหาร อันนี้เจริญอาหารและบำรุงน้ำดีเพื่อมาช่วยย่อยอาหาร
อืม
เหมือนกับใบสะเดา
ค่ะ ช่วยเสริมกันเลย
ช่วยเสริมกำลังกันนะ
ค่ะ
ต่อมาครับ พริกไทยกับดีปลี
ร้อนเผ็ดร้อน
ร้อนทั้งคู่เลยลดน้ำหนักอย่างละเท่าๆกันด้วย
ค่ะ
พริกไทยเนี่ย ขับลม บำรุงธาตุ ส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับเสมหะคือกระจายเสมหะนี่สรรพคุณเขานะครับ
อืม
ในตำราแพทย์แผนไทยถือว่าไม่มีอะไรที่จะแก้โรคทางลม ได้ดีที่สุดเท่ากับพริกไทย
อืม
นี่สำคัญนะคำนี้สำคัญมากนะ
อีกทีค่ะอาจารย์ไม่มีอะไรที่จะแก้โรคทางลม
ไม่มีอะไรที่จะแก้โรคทางลม
ค่ะ
ได้ดี ที่สุดเท่ากับพริกไทย
ค่ะคืออย่างน้อยเนี่ยคุณผู้ชมที่ชมอยู่จะบอกว่าพริกไทยมันใกล้ตัวมาก
มันก็ที่ผมพูดนี่เพราะว่า
ไม่ต้องไปหาสมุนไพรอะไรอย่างอื่นเลยค่ะ
ไม่ต้องอื่นเลย รับประทานอาหารช่วงนี้ในผู้สูงวัย
ค่ะ ใส่เข้าไป
ใส่พริกไทย
อา
ขับลมบำรุงธาตุ
ค่ะ
กระจายเสมหะ และในโรคทางลมเนี่ยไม่มีอะไรที่จะแก้ทางลมได้ดีเท่ากับพริกไทย ดังนั้นการแพทย์แผนไทยจึงมี สิ่งที่เรียกว่าตรีกระตุกคือร้อนทั้งสาม
ค่ะ
นะครับ ก็ประกอบไปด้วย
พริกไทยร่อน ใช่ไหมคะ
ขิง
อืม
พริกไทย
ค่ะ
ดีปลี
ค่ะ
พริกไทยเนี่ยแก้วาตะ พอดีทางลม นะทีนี้ ดีปลีล่ะ มันก็ดูเผ็ดร้อนคล้ายๆพริกไทยนะครับ แล้วก็น้ำหนักพอกับพริกไทย แต่ว่าขับลมครับ ลดไอ
อ๋อ
แก้เสมหะ ดูดิ
อ๋อตัวนี้แสดงว่าออกฤทธิ์ดีมากเพราะอาจารย์บอกว่าพอเรา
ใช่
ดื่มไปปุ๊บเนี่ยเสมหะจะหาย
ใช่ ขับลม ลดไอ แก้เสมหะดีปลีนะ แก้โรคทางเดินหายใจหืดหอบ น้ำหนักเยอะด้วย 8.863% แก้คลื่นไส้อาเจียน ขับน้ำดี ขับฤดู ขับพยาธิ
อืม
ดูนะ พริกไทยกระจายเสมหะ อันนี้แก้โรคทางหอบหืด เป็นธาตุแก้โรคเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าเสมหะโดยตรงนี่นะครับ มาใช้ดีปลี อันหนึ่งร้อนเคลื่อนไหว อันหนึ่งย่อยอาหารนี่4ตัวเองนะ
ค่ะ
นี่ Super Avenger นะครับคือมารวมๆตัวกันหลายๆอย่างของตำรับยา เห็นไหมครับว่า
ค่ะ
มันสำคัญที่สำคัญก็คือว่า
ผู้สูงวัยฟังแบบนี้แล้วโอ้ใช่เลยอาการตัวเองมีเออค่ะ
ใช่เลยนะ ถ้าอาการตัวเองมีอยู่ให้รู้ว่า
ค่ะ
เนี่ยมันทำกลไกแบบนี้ทีนี้ เราจะเห็นว่าใบสะเดากระดอมรสขมนะ แต่สารสำคัญ ในพริกไทยและดีปลีเนี่ย มีสารสำคัญชนิดหนึ่งที่เผ็ดในตระกูลนี้ที่เรียกว่าพิเพอรีน ปกติประมาณสัก 1-4% ในของทั้งหมดนี่นะ
ค่ะ
สารสำคัญตัวนี้ มันน่าทึ่งมากเพราะว่า มันจะไปเพิ่ม ฤทธิ์ทางยาตัวอื่น แปลว่า คนจะไปมองว่าอุ้ยต้องสกัดสารไม่เขาจะใช้เพิ่มฤทธิ์ทางยา
ค่ะ
ให้ยามันแล่นเร็วขึ้น ทำงานดีขึ้น หรืออีกในหนึ่งงานวิจัยยุคหลังพบว่าสารพิเพอรีนมันเพิ่มการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารด้วย
อืม
มันจึงเกิดการดูดซึม เกิดการย่อยหรือการนำไปใช้ในสรรพคุณของยาตัวอื่น
ค่ะ
มีพูดง่ายคือเพิ่มฤทธิ์ในสรรพคุณยาตัวอื่น เวลาเติมเข้าไป ได้2ตัวแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใบสะเดาผลกระดอมพริกไทยดีปลีนี่คือกลุ่มนี้อันแรก2ตัวแรกขม
อืม
อันที่2ขับลม
ค่ะ
2ตัวหลังขับลม ถัดมานะ3 4 5 6อีกประมาณ6ตัว1 2 3 4 5 6 6ตัว ในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะพบอีก 5% กว่าๆ1อีก4ตัวขออภัยนะครับ ที่ออกไปทางระบายออก ซึ่งเป็นยาหลักอีกอันหนึ่งนะครับคือประมาณ 6% น้อยกว่าพริกไทยดีปรี เมื่อสักครู่แล้วก็ผลกระดอมอีกนิดหนึ่งนะครับคือประมาณ 6% 5.913% อันดับแรก มหาหิง ขม ร้อนในอันเดียวกันนะครับ บำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้
ค่ะ
ขับเสมหะ
อืม
แก้ปวดท้อง ฆ่าพยาธิ ถ้าเราจะดูให้ดีเนี่ยมหาหิงพอฆ่าพยาธิ แต่ดีปรีขับพยาธิ
อืม
ฆ่า
ขับ
แล้วขับออก
ขับออก
ต่อมา คนจะไม่ค่อยรู้ว่ามหาหิงเนี่ย คุณฤทธิกรเด็กๆทุกคน
ใช่ค่ะทาให้ถ่าย
ทาก็ขับลมแล้วขนาดทายังขับลมเลย
ท้องอืด ใช่ค่ะได้กลิ่น
ได้กลิ่นก็ยังขับลมเลย ต่อมายาดำ ยาดำเนี่ยถือว่าเป็นฤทธิ์เมาเบื่อนะ
ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไรนะคะยาดำ
ขม เหม็น
อืม
เบื่อประมาณ 5.913%
ค่ะ
ปกติพวกนี้จะแก้พิษโลหิต
อืม
ถ่ายลมจากเบื้องสูงทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
ให้ลงต่ำลง มาที่ท้อง ยาดำนะ กัดฟอกเสมหะในโลหิต
อืม
ในเลือดเรา ทำลายพลดึกพลดึกคืออะไร
อุจจาระแข็งเป็นก้อนแข็ง
อุจจาระแข็งเป็นก้อนกลมๆ
ค่ะ
ทำลายพลดึกและเป็นยาระบาย นี่คือ ยาดำ รากตองแตก เฟือนขมร้อน เมื่อกี้ทำลายพลดึกนะ รากตองแตกถ่ายพิษพลดึกฉลาดไหม สังเกตได้ว่า จะมีหลายตำรับเลยขับตัวหนึ่ง ทำลายตัวหนึ่งขับตัวหนึ่ง
ค่ะ
มาตลอดเลยคู่กัน รากตองแตกถ่ายพิษพลดึก ถ่ายลมเป็นพิษ ถ่ายเสมหะเป็นพิษ แก้น้ำดีซ่าน ถ่ายพยาธิ ขับปัสสาวะ แก้ปวดบวม แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มาถึงชั่วโมงนี้ เรารู้เลยว่า ยานี้คือยาอายุวัฒนะในฐานะต้านอนุมูลอิสระ ติดระดับโลกนะ
ค่ะ
ที่เราไปวัดมา ขับลม แก้ลมในเส้นกระใสเส้น ระบายถ่ายพิษพิษเสมหะ บำรุงธาตุบำรุงน้ำดีแก้หืดไอ ช่วยย่อยและเจริญอาหาร
อืม
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์